สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวแพ็คคู่เลยพี่น้อง โอ้สดทั้งคู่เลย โบเดียวกับโบคู่ครับ เจ้าช้างไวไฟ เจอกับ บอยเจริญการช่างครับ เกษตรพัฒนาในสองพันยี่สิบสี่ เปิดฤดูกาลเนอะ จัดจ้านครับ บอยไปด้วยนะบอย เออ เจโอแปดสี่โบครับเจไฟนะ เออ สองฤดูกาลนะน้อง เออ ตัวนี้ สองร้อยหกสิบพลังม้าครับ วี ไอ พี จริงก็แกะมาได้ ฤดูกาลที่สองครับนะ อ่าบอยเจริญการช่างนะครับสองพันยี่สิบสี่ อันนี้แกะป้ายแดงมานะพี่น้อง แกะป้ายแดงมาสดๆร้อนๆเลยลงงานแรกครับนะ ก็ลองเทสดูว่ามีอะไรไหม เสียบอยมาเองครับเนี่ย แล้วกำลังเจ้าช้างกำลังเดินข้าวอยู่ครับ เห็นว่าสอง สองล้านสามนะครับตัวนี้ ตู้หกฟุตอุ้มสองตันครึ่ง เจไฟครับ เทอร์โบคู่ อ่าแท็กแปดสิบ อ่าช่วงล่างแมงป่องครับ ก็สนใจก็บอยเจริญการช่างครับ <laughs> อ่ะ สองพันยี่สิบสี่ แพ็คคู่ อ่า จัดให้พี่น้อง เออ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ยังสดนะพี่น้องนี่เข้าปีที่สองแล้ว เจ้าช้าง เดี๋ยวดูบอยเจริญการช่างครับนี่ ยี่สิบสามได้กินนะครับซ้ายขวา โอ้ตัวเดินสิบสอง เดี๋ยวจะวิ่งตามอยู่พี่น้อง จะลองเทสอยู่ ก็รอนะ แต่ว่าไกลไปหน่อย เดี๋ยวเรามาชมเจ้าช้าง โอ้ข้าวก็ขอสิบห้า อันนี้ก็เจไฟเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแกะมาได้นี่เข้าฤดูกาลที่สอง นะครับ เจ้าช้างตู้เอครับตู้เอ ปีที่แล้วก็ได้ไปประมาณพันไร่เหมือนกันนะ ฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่ายังอยู่ใน สองพันยี่สิบสี่ครับนะ ถือว่าสดอยู่ แต่สำหรับบอยเจริญการช่างก็แกะมา สดๆร้อนๆนะครับนะ ปากกว้างสามเมตรเลดทั้งคันเหมือนกัน อเดนครับนะ ใจมันรัก โอ้ไดกินแต่ว่าเดี๋ยวดูดูปั๊มนะครับ ช่วงล่างเขา นี่ไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้ครับ เจ้าช้างมันถือว่ายอด อ่ะ มาดูน้องใหม่ครับน้องใหม่น้องใหม่ป้ายแดง เลดทั้งคันครับ ของดีบางเลนว่าซานมันเขียนไว้ เดี๋ยวได้ฉะกันแน่ครับ กับเจ้าช้าง เทอร์โบคู่ครับเจไฟยี่สิบสองยี่สิบสาม ช่วงล่างสกอร์เปียนครับ วัดซาน ดูทรงนะ ก็ โอเคแล้วนะรอดีกัน หม้อน้ำก็อลูมิเนียมครับ โดยรวมโอ้ปากคำเนี่ย ไฮดรอลิกสองตัวครับ โอ้ดูปั๊มเหลืองอารามเลย ของดีบางเลนบอยเจริญการช่างสองพันยี่สิบสี่ เอ้เจ้าช้างเดินข้าวใส่มันครับนะ หมดละ จะได้บี้กันหน่อยพี่น้อง หรือว่า งานดีทั้งคู่ครับ แต่เจ้าช้างนั้น วี ไอ พี เออ น้องไทยอะน้องไทยจะให้ รถพันคู่ครับอ๋อ ไปแล้ว โอ้เดียวโบคู่ครับ เอา วัดกันหน่อย โอ้ลุยน้ำครับ โอ้นามีน้ำอยู่ดิ เออ โอ้วิ่งนี่ยาว เดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อนนะพี่น้อง ปล่อยเจ้าช้างไปก่อน โอ้แต่ข้าวบางตัวนี้ข้าวบาง นี่ถือว่าดูแพ็คคู่เลยครับนะ ไร่ละประมาณหกร้อยครับแล้วก็ ข้าวสิบสองบาท ดูป้ายแดงหน่อยน้องป้ายแดง ไม่ถอดด้าม บอยเจริญการช่างสองพันยี่สิบสี่ครับ ระวังต้นไม้ เครื่องยนต์ก็ฮีโน่ เจ โอ แปด ซี โบครับ เจ ไฟ เทอร์โบคู่เลย มันจะ ติดไอ้ต้นไม้อะติดต้นไม้หน่อย ก็ว่ากันไป ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่สองล้านสามแสนนะครับ ก็ขอสิบห้านะครับข้าวพันเบา สิบสองบาทพี่น้อง กิโลละสิบสองบาท อ๋อ เก็บตกเลยโอ้โชเฟอร์ใหม่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ถือว่ารอพี่น้องช่วงล่างแมงปอง อ่ะเก็บตกหน่อยเก็บตกหน่อย โอ้สองหกสองสองร้อยเจ็ดสิบพลังม้าแล้วโบคู่เลย ถือว่าสดมากครับ เราเริ่มสิบเอ็ดลูกครับแล้วก็อีกสอง เออ ดูเฟรมนะ โอ้ ดูฟางวิธีฟางออกก่อน ดูผลงานครับ โอเค ผลงานดีไหมน้อง ข้าวก็ไม่มีหล่นนะ เนี่ยผมเดินดูอยู่ครับเดินดูอยู่ อ่า ถือว่า ถือว่าสอบผ่านครับ ข้าวลีบมีรอยไหม ไม่มีน้องไม่มี แล้วก็ติดปงติดปากก็ไม่มีนะ เป็นรถใหม่ กับทีมงาน จากบางเลน บอยเจริญการช่างสองพันยี่สิบสี่ ก็ไม่ค่อยเจอครับ เอากวางสามเมตร จัดให้ดูหน่อย อ๋อ ช่วงล่างแมงป่อง เก็บตกนะครับ อ่าถังเชื้อเพลิงก็สแตนเลสนะครับ อ่ะ เก็บให้หมด ก็ผลงานการเกี่ยวดีครับสำหรับบอยเจริญการช่าง สองพันยี่สิบสี่ แต่งสิ่งแต่งหล่ออ่ะ เดี๋ยวเจอข้าวนอนนิดนึงครับ โชเฟอร์ก็ เอ๊ะทีมงานเขามาเปล่า ถือว่าโอเคครับ โอ้เทอร์โบคู่เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆ หกฟุตครับ ไลเทคแปดสิบก็ รองรับ อ่า โคลนได้ดีครับ เกี่ยวน้ำน้องถือว่า test ไปในตัวเลย โอ้เฟรมก็ดูใหญ่นะ เออ เรียบร้อยครับ ข้าวลีบข้าวร่วงไม่มีพี่น้องผมเช็คแล้วนะครับถือว่าสอบผ่านอยู่ ประเดิมงานแรกเลยครับ <laughs> ของแท้ของแท้ สองพันยี่สิบสี่ เดินเช็คแล้วนะพี่น้อง ฟางก็ออกดี โดยรวมแล้วการเชื่อมตู้เชื่อมอะไรก็ถือว่า สุดยอดครับ ระบบ safety กัน สายพานนะ ก็ถือว่าดีครับ เครื่องยนต์ก็เก่าญี่ปุ่น หลอดไฟ แอล อี ดี ครับ นั่งสองคนเลย โอ้คนขับสองคนครับ นี่เป็นการเทสไปในตัว เสียบอยก็ลงมาอยู่มาดูผลงานครับ เดี๋ยวดูวิธีเดนก่อนหรือว่าเดนข้าวเนี่ยออกดีไหม แต่ละค่ายก็จัดจ้านกันทั้งนั้นครับ อ่ะดูว่าเดนข้าว ทอก่อนหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดครึ่งนะครับนะ หนึ่งสองสามสี่ นี่ครับข้าวฝั่งนี้ก็ ออกรวงดีมากพี่น้องเลย เดี๋ยวตามไปดูเจ้าช้างครับ เกี่ยวอยู่นู่นอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ